สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแองจี้อีกครั้งนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็คือหายไปนานมากๆเลย เนื่องจากว่ากำลังวุ่นวายเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจี้ก็ได้มาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีแล้วในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนในระดับชั้นมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือมาเรียนร่วมกับนักศึกษาที่เยอรมนีเลย แล้วก็ หลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ ฉะนั้นเวลาที่เรียนเนี่ยก็เลยเป็นแบบคอร์สภาษาอังกฤษเนอะแล้วก็คุยกับเพื่อนก็เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ยังจะไม่ได้มาเน้นถึงเรื่องเรียนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปหลังว่าการเรียนที่นี่เนี่ยมันแตกต่างกับที่ไทยมากไหม แต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะมาเน้นในเรื่องของ การใช้ชีวิตอยู่ที่นะคะ ว่าการที่เรามาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องเจอกับเรื่องอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่ เราจะต้องจ่ายหรือว่าเอกสารที่ต้องดำเนินเรามาเริ่มกันที่เรื่องของเอกสารเลยนะคะว่า ทางรัฐบาลที่นี่เนี่ยเขาบังคับให้เราว่าถ้าเรา มาอยู่นี่เนี่ยภายใน ตั้งแต่วันที่มาถึงเนี่ย ภายใน 2 อาทิตย์เราจะต้องทำการเข้าไปยืนยันที่อยู่ที่ Rathaus นะคะ ซึ่งเอกสารตัวนี้เนี่ยมันจะมีชื่อว่า ตัว Wohnungs เกี่ยวกับการยืนยัน ซึ่งใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือขอ Anmeldung จาก ทางผู้เช่าหอพักได้เลยนะคะพอดีว่าหอพักที่จี้เช่าอยู่เนี้ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับตัว มหาลัยอยู่แล้ว ก็เลย วันแรกที่มาถึงเนี่ยเขาก็ให้ใบนั้นมาเรียบร้อย แต่ว่า ได้เคยได้ยินว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นเช่าของที่เป็น private เนี่ยเหมือนว่าจะต้องไปขอให้เจ้าของห้องเนี่ยออกไอตัวใบนี้ให้อีกทีนึง แต่ว่าถ้ามาอยู่ในส่วนที่เป็น student dormitory แล้วเนี่ย ก็จะไม่ต้อง ไปขอทำเรื่องให้ยุ่งยากนะคะ เขาก็จะให้ใบเรามาเลยแล้ว ให้เราเนี่ยไปที่ Rathaus ของ เมืองที่เราอยู่เวลาทำแค่ 5 นาทีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องจองคิว book appointment เข้าไปก่อน ไม่สามารถ walk in ได้เอกสารให้มานะคะ
ก็จะมี
ก็คือใบตัวยืนยันอันนี้ อันนี้นะคะจี้ไปทำที่ Reutlingen อยู่ในตัว Stadtmitte เลย แล้วก็ เขาก็จะให้ใบนี้มารวมถึงคู่มือการท่องเที่ยว แล้วก็มีคูปองอะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆ พอเรายืนยันที่อยู่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขยับมาเรื่อง transportation นะคะ ที่นี่แน่นอนอยู่แล้วว่าการนั่งบัสหรือนั่ง train เนี่ย เป็นเรื่องที่แบบสะดวกสบายสุดแล้ว แล้วก็จริงๆอะตอนแรกที่แบบวันแรกที่เรามาถึงใช่ไหม เราก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปซื้อตัวแบบ semester ticket อะเพราะว่าเราจะต้องรอ ID card ให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาออกให้เราก่อน เราถึงจะเอาใบ ID card รวมไปถึง certificate of enrollment เนี่ยนำไปซื้อตั๋ว semester ticket นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกในการที่ถ้าเราใช้ transportation อันนี้จะพูดถึงบัสนะคะ อย่างวันนี้เนี่ย ก็คืออันนี้ตัวอย่างเนอะ เราซื้อไปเมื่อตอนเที่ยงครึ่ง แล้วอันนี้เนี่ย ถ้าเราจะไปยังพื้นที่แบบนั่งบัสสายอื่นในเมืองเนี้ย เราก็ใช้บัตรใบนี้ได้ถึงเวลาบ่ายสอง บ่ายสองครึ่งเลย ใช่ ด้วยราคา 2.9 เหรียญนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อแบบตอนเย็นๆน่ะ มันก็จะใช้ได้ถึงตีห้า แต่บัสรอบแรกของมหาไปก็ประมาณตีสี่กว่าๆแบบตีห้า ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเรายังไม่มีตั๋วนักเรียน semester ticket เนี่ย เราก็สามารถบอกคนขับได้ว่าเราจะเอา one day ticket นะคะ ซึ่งมันก็จะราคา 4.9 เหรียญ นั่งไม่จำกัดเวลาใน 1 วัน เราได้ตั๋วมาแล้วใช่ไหม เขาก็จะมีตัวเลือกให้เราอีกว่า มันมี 2 แบบเนอะ คือ region ที่จี้อยู่เนี่ย มันชื่อว่า Naldo เนอะ แล้วคือ region เนี้ยมันก็มีหลาย ๆ เมืองในนี้ เช่นสตุตการ์ดเนี่ย ก็ถือว่าเป็น big city ของแบบตัว Baden-Württemberg ซึ่งก็คือ area ที่จี้อยู่นี่เอง และทีนี้เนี่ยมันจะมี 2 ราคาเนอะ มีตั๋วเฉพาะที่อยู่ในโซน Naldo เท่านั้น ในโซน Naldo เนี่ยจะไม่รวมในส่วนของ BW หรือว่า Baden-Württemberg ซึ่งราคามันก็จะถูกกว่า มันอยู่ที่ 117 20.30 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ราคา 127.30 แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่ซื้อมาเป็นแบบว่าให้มัน travel ได้ทั้งหมดเลย แบบที่อยู่ใน Baden-Württemberg area เลย แล้วมันก็ราคาอยู่ที่ 3.70 ยูโรค่ะ เราสามารถเดินไปซื้อได้ที่มันจะมีที่อยู่เนอะตามที่เราก็เดินไปบอกเจ้าที่แล้วก็บอกว่าซื้อเป็น semester ticket แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะถามว่าเราจะเอาแบบ 127 หรือเอาแบบ 153 นะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ได้ 1 เทอม ของจี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เดือน March ถึง August ในปีนี้ ใช่ แต่ว่าได้ยินมาว่าช่วงเดือนเมษเนี่ย รัฐบาลเยอรมนีจะออกตั๋ว 49 ยูโรที่สามารถเที่ยวได้ทั้งเยอรมนีแล้ว ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อตั๋วเพิ่มอีกไหม โอเค จบแล้วนะคะเรื่องการเดินทาง transportation คือใบนี้เนี่ย จริงๆอ่ะมันเพิ่มอีกนิดนึงเนอะมันวิ่งได้หมดเลย แบบว่า Bahn เป็น S-Bahn เป็นแบบ regional Bahn เป็น bus ก็ได้ เป็น train ก็ได้ แต่ที่ไม่ได้เนี่ยจะเป็น ICE นะคะ หรือว่า ICE แล้วก็ EC IC เนี่ยจะนั่งไม่ได้ยกเว้นจากสตุตการ์ดไปซิงเกิลก็คือนั่ง EC ได้ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยจี้ไปที่คอนสแตนซ์มาแล้วก็กังวลกับเพื่อนๆมากว่า เอ๊ะเราจะต้องนั่งตัว EC ไปนะ แล้วตั๋ว Naldo-Ticket เนี่ยมันแบบไม่ได้รวม EC ไว้ มันเขียนว่าแบบมันไม่ valid ก็กังวลมาก แต่เผอิญว่าสายที่นั่งไปคอนสแตนซ์เนี่ย มันเริ่มจากเหมือนประมาณแบบมีผ่านแบบสตุตการ์ดซิงเกิลซึ่งตลอดสายเนี่ยมันจะสามารถใช้ ticket นี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นสายอื่นเนี่ยจี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถนั่ง EC ได้ไหม แต่คิดว่าไม่น่าได้ เรื่องการใช้จ่ายการเงิน มาถึงนี่ประมาณสัปดาห์แรก 2 สัปดาห์แรกเนี่ย ก็ใช้ cash อยู่เนอะจากที่แรกมาที่ไทย เสร็จแล้วพออยู่ไปสักพักหนึ่งเราก็เปิดบัญชีของ N26 ค่ะ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการเปิด แล้วเขาก็จะมี virtual card ให้เรามาผูกกับ Apple Pay ได้เลย ทีนี้เนี่ยจะต้องนำเงินจาก Expatrio นะคะ ที่เป็น block account เนี่ย เอามาเชื่อมกับตัวบัญชีธนาคารของที่นี่ แต่ทีนี้การที่เราจะเปิด N26 เนี่ย ไม่ยุ่งยากเลย แค่โหลดแอปมาแล้วก็ทำการ register แล้วเขาก็จะวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชันนะคะ โดยที่เราเนี่ยยังไม่ต้องมีเบอร์โทรศัพท์ในเยอรมันก็ได้ แค่ใช้เบอร์ไทยแบบ register ไปก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง ประมาณ 5 นาทีนะคะ เขาก็จะทำการเช็คข้อมูลเรา แล้วก็พร้อมกับให้เราเนี่ยโชว์พาสปอร์ต ก็คือที่ทำแล้วก็ไม่มีปัญหาเป็นพาสปอร์ตรุ่นใหม่แบบ 10 ปีแล้ว ก็ทำทุกอย่างได้เรียบร้อย ส่วน Expatrio เนี่ย ก็มีเหมือน ไม่ได้ต้องใช้อะไรยืนยันในการที่เราจะต้องกด activate นะคะ ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าจะต้องไปที่Rathaus เพื่อที่จะไปขอใบ อันนี้เนี่ยใบรับรองที่อยู่อันนี้ แต่เพิ่นว่าแบบไปมาก็คือไม่ต้องใช้แค่เราแบบพิมพ์ที่อยู่ที่เราอยู่ให้ถูกต้องก็ได้แล้ว ใน 2 อาทิตย์แรกที่ทุกคนมาถึงเนี่ยก็คือควรที่จะไปยืนยันอันนี้ก่อน เพราะว่าในการซื้อซิมโทรศัพท์เนี่ยที่ซื้อของ O2 นะคะ เดินเข้าไปในช็อปให้เขาทำให้เลย แล้วก็ประมาณ 15 นาทีเขาก็จะลง register ให้เราเสร็จ พร้อมกับมีใบยืนยันที่อยู่นะคะว่าเราไป register มาแล้วว่าที่อยู่เราคือที่นี้ ก็คือสามารถให้เขายื่นให้เขาเป็น PDF ก็ได้ หรือว่าใครจะเอากระดาษใบตัวจริงไปก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่ขายซิมเนี่ยเขาลงทะเบียนให้นะคะ จ่ายไปราคา 9.99 เหรียญ เพราะว่าเหมือนมันเป็นช่วงโปรโมชั่นเดือนแรกอยู่ ได้มา 12 ได้เน็ตมา 12 GB แล้วคือเดือนถัดไปเนี่ยเขาก็จะให้เราเติมเงินด้วยการไปซื้อ card ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ซื้อตามเครือข่ายของเรา มันก็จะมีเนอะว่าแบบ5แบบ5เหรียญราคา 5 เหรียญ 10 เหรียญอะไรอย่างนี้ แล้วก็ซื้อมาเท่าตามที่แพ็กเกจที่เราอยากจะจ่าย การใช้ซิมในเยอรมันเนี่ยมีข้อระวังนิดนึงคือ ถ้าเราปิดเครื่องไปแล้ว ถ้าเราเปิดเครื่องมาใหม่เนี่ย แล้วมันจะต้องกรอกรหัส คือตอนที่เราไปซื้อซิมมาใช่ไหม เขาก็ให้เอกสารเรามา มันก็จะมีรหัส PIN ของเราอยู่ พอ restart เครื่องเสร็จเนี่ยต้องใส่ PIN นั้น ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตเครือข่ายได้เลย ใช่ อันนี้คือแบบเพื่อนเจอมาแล้วไปเที่ยวอยู่เพื่อนบอกว่าอยู่ดีอ้าวโทรศัพท์มันเริ่มช้า เสร็จแล้วเพื่อนก็ไปปิดเครื่องซะงั้น พอเปิดมาทีใช้เน็ตไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้นำ PIN ไปด้วยจำ PIN ไม่ได้ เพราะว่ากำลังเดินทางไปเที่ยวอยู่ก็เลยต้องรอ Wi-Fi แต่ดีที่บน train เนี่ย ถ้านั่ง AC หรือว่านั่ง RB เนี่ย RBRE จะมีอินเทอร์เน็ตให้นะคะ รวมถึง bus เนี่ยก็มีให้เหมือนกันแบบร้านค้าอะไรเงี้ยเนอะแบบที่ DM เนี่ยมีเน็ตแต่ว่าที่ Penny ซูเปอร์มาร์เก็ตที่จีอยู่ใกล้ๆเนี่ย <laughs> ไม่มีเน็ตแล้วก็ใช้สัญญาณเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร สำหรับอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในห้องเนี้ยคือ ถามว่าจำเป็นไหมว่าจะต้องแบบรีบเปิดรีบไปซื้อซิมเพื่อที่จะแบบซื้อเบอร์เยอรมันเมื่อมาถึงทันทีเลยคือ ถ้าเรามีที่อยู่แล้วที่อยู่เราเนี่ยเขามีอินเทอร์เน็ตให้เนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องรีบไปซื้อซิมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ซิมเนี้ยมารับ OTP อะไรเลยในการที่จะทำเชื่อมแบบที่จะ activate block account หรือว่าที่จะเปิด N26 เนี่ยไม่ต้องใช้เบอร์มันเลยแล้วก็ นอกเสียจากว่าต้องการจะแบบออกไปข้างนอกบ่อยๆ ไปคนเดียวไม่มีอินเทอร์เน็ต เปิด map ไม่ได้ ดูสายรถไฟไม่ได้อันนี้ก็ควรจะรีบซื้อ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ plan ของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงแรกๆที่มาถึงเนี่ย ก็ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ออกไปเมืองอื่นไกล แล้วก็ใช้การเดินเอา ถ้าสมมุติว่าเดินจากที่พักเนี่ยไปในเมืองก็ 30 นาที ซึ่งก็ถือว่ายังอยู่ในก็ยังโอเคอยู่ ไม่ได้ไกลขนาดนั้น เดินแป๊บเดียว 30 นาที เดินเล่น อินเทอร์เน็ตที่หอพักเนี้ยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมเลย มาถึงเราแค่มีเราเตอร์นะคะ เราต้องมีเราเตอร์แล้วก็เสียบสายเข้ากับกำแพงหอพักด้วยเนอะ แต่อย่างหอพักจี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าถ้าใครมีเราเตอร์ก็คือให้เอาเราเตอร์เนี่ยเสียบ แล้วก็ให้เราเตอร์มันปล่อยสัญญาณ Wi-Fi แต่ว่าบางที่ก็อาจจะ
อัปเดต
แตกต่างกันออกไป ในช่วงนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ คิดว่า vlog ที่ไปเที่ยวเมืองอื่นๆเนี่ยอาจจะตามมาทีหลัง <laughs> ก็ไว้รอติดตามกันได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย